ถ้าวันหนึ่ง ผู้หญิงท้อง8 เดือนถูกแฟนทิ้งอย่างไม่ใยดี แต่เธอยังต้องอุ้มท้องไปสมัครงานกลางกรุงเทพ คุณคิดว่าชีวิตของเธอจะเจอแค่ความลำบาก หรือจะมีเรื่องราวที่พลิกผันเกินคาด เรื่องนี้จะทำให้คุณทั้งสะเทือนใจทั้งอยากรู้จนไม่อาจละสายตา กรุงเทพยามเช้า ถนนเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ดังระงม รถเมล์แน่นขนาดจนแทบไม่มีที่ยืน หญิงสาวก้าวลงจากรถ มือหนึ่งประคองท้องกลมโต8 เดือน อีกมือกอดแฟ้มเอกสารแน่นราวกับชีวิตพึ่งพามัน เหงื่อเม็ดเล็กไหลซึมตามไรผม แดดแรงสะท้อนกระจกตึกสูงแสบตา ลมหายใจหนักอึ้งเหมือนก้อนหินทับอยู่ในอก ทุกก้าวที่เดิน เสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ดังสะท้อนในหัว หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา เธอพยายามคิดถึงเพียงสิ่งเดียว ต้องหางาน ต้องมีรายได้ ต้องเลี้ยงลูกในท้องให้รอด ภาพความทรงจำเมื่อคืนยังไม่เลือนหาย แฟนชายโยนเสื้อผ้าใส่ถุงพลาสติก สายตาเย็นชาเหมือนคนแปลกหน้า ประโยคเดียวที่เขาทิ้งไว้ ฉันไม่ต้องการผู้หญิงท้องกับอนาคตแบบนี้ ประตูปิดเสียงดังสนั่น เหมือนตัดลมหายใจทั้งชีวิตของเธอ ตอนนี้เธอยืนอยู่หน้าตึกสำนักงานใหญ่ ป้ายโลโก้เงาวับสะท้อนแสงแดดจ้า กระจกใสเหมือนกำลังจ้องกลับมาด้วยสายตากดดัน ท้องของเธอกระตุกเบาๆ เสียงหัวใจลูกน้อยในครรภ์เต้นประสานกับจังหวะหัวใจเธอ ราวกับกำลังบอกให้เข้มแข็ง เธอก้าวผ่านประตูหมุน อากาศเย็นจากเครื่องปรับอากาศพุ่งปะทะผิว ขนแขนลุกชันเหมือนถูกน้ำแข็งแตะต้อง สายตาพนักงานต้อนรับเหลือบมองท้องโตทันที แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้เอ่ยออกมา เธอกลืนน้ำลายขมๆลงคอ ยืนตรงกลางโถงใหญ่ที่กว้างจนรู้สึกเหมือนถูกกลืนหาย เสียงรองเท้าส้นสูงของใครบางคนดังใกล้เข้ามา ก้องกังวานในพื้นที่เงียบราวกับเสียงค้อนเคาะลงบนหัวใจ เธอหันไปมองด้วยสายตาหวาดระแวง คนที่ก้าวเข้ามา กลับเป็นหญิงสาวที่เคยรู้จัก ผู้หญิงที่แฟนเธอเคยแอบนอกใจ ริมฝีปากของอีกฝ่ายโค้งยิ้ม สายตาคมกริบราวกับมีด และเสียงทักทายที่แผ่วเบา กลับฟังชัดเจนยิ่งกว่าฟ้าผ่าในใจเธอ ริมฝีปากของอีกฝ่ายโค้งยิ้ม สายตาคมกริบราวกับมีด และเสียงทักทายที่แผ่วเบา กลับฟังชัดเจนยิ่งกว่าฟ้าผ่าในใจเธอ ไม่คิดว่าจะเจอกันที่นี่นะ น้ำเสียงหวานแต่แฝงพิษทำให้ขาของเธอแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น หญิงสาวสูดลมหายใจยาว พยายามไม่ให้เสียงสั่น พยายามไม่ให้มือที่กอดแฟ้มเอกสารสั่นสะท้าน แต่ความเจ็บปวดที่ฝังลึก มันแล่นขึ้นมาจนถึงดวงตา ท้องของเธอเตะขึ้นมาแรง ราวกับลูกน้อยในครรภ์รับรู้ถึงความกดดัน เธอก้มหน้าลง ใช้มือประคองท้องเบาๆ เหมือนจะปกป้องสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิต เสียงรองเท้าส้นสูงค่อยๆหมุนตัว อีกฝ่ายเดินผ่านไป กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยตามหลังมา ทิ้งไว้เพียงรอยบาดลึกในหัวใจ เธอกัดฟันแน่น บอกตัวเองว่าต้องไม่ล้มตรงนี้ ต้องเดินต่อไป ต้องเข้าห้องสัมภาษณ์ ต้องแสดงให้โลกเห็นว่าเธอยังยืนได้ โถงสำนักงานสว่างจ้า แสงไฟสะท้อนพื้นหินอ่อนจนตาพร่า เสียงโทรศัพท์ดังแทรกเป็นระยะ ผู้คนเดินผ่านไปมา ทุกสายตาสะกิดใจเธอเหมือนคมเข็ม เธอก้าวไปยังเคาน์เตอร์ต้อนรับ เอ่ยชื่อบริษัทที่เธอสมัคร พนักงานกดโทรศัพท์แจ้งขึ้นไป ก่อนยื่นบัตรผ่านมือให้ บัตรแข็งเย็นเฉียบ เหมือนกำลังบอกว่า เส้นทางต่อไปเต็มไปด้วยความเย็นชา แต่เธอจำเป็นต้องก้าวเข้าไป ลิฟต์กระจกโปร่งใสเคลื่อนขึ้นช้าๆ กรุงเทพเบื้องล่างค่อยๆไหลผ่านสายตา ตึกสูงเรียงรายจนเหมือนป่าเหล็ก รถที่เคยเต็มถนนตอนนี้ดูเล็กเหมือนของเล่น เสียงลิฟต์ติ้งดังขึ้น ประตูกว้างเปิดออก เผยให้เห็นชั้นสำนักงานที่เงียบสงบ พื้นไม้สะอาดสะท้อนแสงไฟนวลตา แต่ความสงบนี้กลับทำให้เธออึดอัด เธอเดินไปยังห้องสัมภาษณ์ มือชื้นเหงื่อจนแฟ้มเอกสารแทบหลุด ทุกก้าวเหมือนลากเท้าผ่านหลุมโคลน หนักหน่วงและเหนื่อยล้า หน้าประตูไม้สีน้ำตาลเข้ม ป้ายเล็กๆติดอยู่ ฝ่ายบุคคล เพียงสามคำนี้กลับทำให้หัวใจเธอสั่นระรัว เธอสูดลมหายใจ ยกมือเข้าเบาๆ เสียงไม้กระทบก้องสะท้อนในหัวใจ ก่อนเสียงหญิงวัยกลางคนเอ่ยอนุญาตให้เข้ามา ภายในห้องเย็นจัด เครื่องปรับอากาศทำให้ผิวหนังเธอขนลุก โต๊ะยาวตั้งอยู่กลางห้อง มีเก้าอี้เรียงสามตัว ชายสูงวัยในสูทสีดำ หญิงสาวแต่งกายสุภาพ และชายหนุ่มใบหน้าขรึมนั่งรออยู่ สายตาทั้งสามคู่หันมามองเธอพร้อมกัน เธอก้าวไปช้าๆ นั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้าม ท้องโตทำให้การนั่งไม่ถนัด เธอต้องขยับหลายครั้งจนเก้าอี้ส่งเสียงดัง ชายสูงวัยเปิดแฟ้มประวัติของเธอ เลื่อนสายตาช้าๆ ถามคำถามเสียงเรียบ คุณคิดว่าจะทำงานไหวหรือ ประโยคสั้นๆ เหมือนสายฟ้าฟาด เธอกัดริมฝีปาก พยายามไม่ให้เสียงสั่น หนูมั่นใจค่ะหนูทำได้ หญิงสาวฝ่ายบุคคลขมวดคิ้วเล็กน้อย สายตากวาดมองท้องของเธอ แล้วเหลือบไปสบตากับชายหนุ่มอีกคน บรรยากาศในห้องเงียบงัน ได้ยินเพียงเสียงนาฬิกาบนผนังเดินติ๊กตอกตอก หัวใจเธอเต้นแรง เหงื่อไหลซึมออกมาตามฝ่ามือ เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับต้อง เหมือนนักโทษที่รอคำพิพากษา ชายหนุ่มที่นั่งเงียบมาตลอด เอียงตัวไปข้างหน้า เสียงของเขาลึกและชัดเจน คุณรู้หรือไม่ว่าที่นี่ทำงานกดดันมาก บางครั้งต้องทำงานจนดึก บางครั้งต้องออกไปต่างจังหวัด คุณพร้อมหรือไม่ในสภาพแบบนี้ คำถามแทงใจเหมือนมีด เธอสูดลมหายใจ พยายามเรียบเรียงคำตอบ พยายามบอกให้พวกเขารู้ว่าเธอเข้มแข็ง แต่ในอกเธอกลับสั่นสะท้าน ทันใดนั้น ลูกในท้องเตะขึ้นมาแรงอีกครั้ง เธอสะดุ้ง มือรีบประคองท้อง สายตาทั้งสามคู่หันมาจับจ้องทันที ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้ง เสียงนาฬิกายังคงเดินช้าๆ เธอรู้สึกเหมือนเวลาในห้องหยุดนิ่ง เธอกัดฟัน เอ่ยเสียงมั่นคงกว่าที่คิด หนูพร้อมค่ะหนูต้องเลี้ยงลูกหนูไม่มีทางเลือก สายตาของชายสูงวัยไหววูบ เหมือนกำลังชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่าง หญิงสาวฝ่ายบุคคลยังคงนิ่ง ส่วนชายหนุ่มเพียงพยักหน้าเบาๆ บรรยากาศกดดันราวกับเชือกที่พันรอบคอ ทุกวินาทีเหมือนถูกบีบให้หายใจไม่ออก แต่เธอพยายามนั่งตัวตรง ไม่ยอมให้ใครเห็นความอ่อนแอ ทันใดนั้น เสียงเปิดประตูดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้น เธอหันไป หัวใจแทบหยุดเต้น หญิงสาวคนเดิมที่เธอเจอในโถง ผู้หญิงที่เคยแย่งแฟนของเธอ ก้าวเข้ามาพร้อมแฟ้มงานในมือ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอันมั่นใจ ทุกสายตาในห้องหันไปมองเธอ เหมือนฉากละครที่ถูกจัดฉากไว้ล่วงหน้า และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แทรกเข้ามาในหัวใจ ร่างกายเธอสั่นเล็กน้อย ลูกในท้องขยับแรงอีกครั้ง และกลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย ลอยอบอวลเต็มห้องจนเธอแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวที่ก้าวเข้ามาในห้องสัมภาษณ์ รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ ริมฝีปากแดงสดเหมือนดอกกุหลาบ แต่สายตาที่ส่งมาให้กลับเต็มไปด้วยความท้าทาย เธอคนนั้นหยุดยืนใกล้โต๊ะสัมภาษณ์ ก้มหัวเล็กน้อย เสียงของเธอหวานชัดเจน ขอโทษค่ะที่มาสายรถติดนิดหน่อย ชายสูงวัยพยักหน้าเบาๆ หญิงฝ่ายบุคคลขยับแฟ้มในมือ ชายหนุ่มหันมามองผู้มาใหม่ สายตาของเขาเปลี่ยนไปทันที เต็มไปด้วยความสนใจและยินดีต้อนรับ หัวใจของเธอที่นั่งอยู่สั่นไหว ดวงตาจับจ้องไปยังผู้หญิงตรงหน้า ความทรงจำเก่าหวนกลับมา คืนที่แฟนของเธอหายไป คืนที่เขาไม่กลับบ้าน คืนที่เธอรู้ว่าทุกอย่างจบลงเพราะผู้หญิงคนนี้ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงตลับอวนทำให้เธอเวียนหัว ท้องที่หนักอึ้งเหมือนจะกดลงไปจนหมดแรง ลูกน้อยขยับอีกครั้ง ราวกับตอบสนองต่อความตึงเครียดในอากาศ คุณสองคนรู้จักกันหรือ เสียงชายสูงวัยดังขึ้น คำถามตรงไปตรงมา ทำให้เธอสะดุ้งเฮือก สายตาทุกคู่หันมาที่เธอพร้อมกัน ริมฝีปากของเธอขยับ แต่เสียงไม่ยอมออกมา ลำคอแห้งผาก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู หญิงสาวคนนั้นยิ้ม เอียงศีรษะเล็กน้อย เคยเจอกันแค่นิดหน่อย น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเหนือกว่า เธอหลุบตาลง มือกอดแฟ้มแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว ความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่เธอไม่อาจหนี ไม่อาจลุกออกจากห้องตอนนี้ได้ ชายหนุ่มที่นั่งฟังอยู่ เอนตัวไปด้านหลัง สายตาจับจ้องที่เธอ เหมือนกำลังพิจารณาอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็พูดเสียงเรียบ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าเรามีเวลาไม่มาก บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที โต๊ะยาวที่กั้นกลางเหมือนกำแพงสูง ด้านหนึ่งคือเธอที่สั่นไหว อีกด้านคือคนที่ทำลายชีวิตของเธอ เสียงปากกาขีดเขียนลงบนกระดาษ เสียงแฟ้มเปิดปิดดังกรอบแกรบ ทุกอย่างเหมือนขับเน้นความเงียบภายในใจ เธอถูกถามคำถามทีละข้อ เกี่ยวกับประสบการณ์ทำงาน เกี่ยวกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เกี่ยวกับความสามารถในการรับแรงกดดัน เธอตอบทุกคำถามด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย แต่ชัดเจน พยายามรักษาน้ำเสียงให้มั่นคง ถึงแม้ในใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทุกครั้งที่เธอเงยหน้า สายตาของผู้หญิงคนนั้นมักจะสบตาเธอ รอยยิ้มเย้ยหยันเล็กน้อยปรากฏขึ้นเสมอ เหมือนกำลังบอกว่า เธอไม่มีวันชนะ ท้องของเธอเริ่มปวดหน่วง เหงื่อไหลชื้นแผ่นหลัง อากาศเย็นจัดกลับไม่ช่วยอะไร เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะหมดแรง แต่เสียงลูกในท้อง แรงเตะที่ไม่หยุด เป็นเครื่องเตือนใจว่า เธอต้องยืนหยัด ต้องสู้เพื่ออนาคตของลูก หญิงฝ่ายบุคคลก้มลงอ่านประวัติอีกครั้ง พลางเอ่ยถาม คุณไม่มีครอบครัวช่วยเหลือเลยหรือคะ คำถามนั้นเหมือนมีดแทง เธอกัดฟัน เสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่น ไม่มีค่ะหนูอยู่คนเดียว ห้องทั้งห้องเงียบลง เพียงชั่ววินาที เธอสัมผัสได้ถึงความเวทนา แต่ก็สลับกับความสงสัย สายตาพวกเขาเหมือนกำลังตัดสินว่าเธอเหมาะหรือไม่ หญิงสาวคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในใจเธอ น่าสนใจนะคะที่กล้ามาสมัครงานทั้งๆที่กำลังท้อง ประโยคที่ฟังดูเหมือนชม แต่ทุกคำเหมือนเหล็กร้อนกดทับลงบนแผล เธอหายใจแรงขึ้น มือที่กอดแฟ้มเอกสารเริ่มสั่น เธอกัดริมฝีปากจนเจ็บ ไม่ยอมให้หยดน้ำตาไหลออกมา ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงกลาง ยกมือขึ้นห้ามเสียงสนทนา สายตาจับจ้องเธออย่างจริงจัง คุณทำแบบนี้เพราะอะไรทำไมถึงไม่พักก่อนแล้วค่อยมาหางานหลังจากคลอด คำถามนั้นตรงและแรง แต่เธอรู้ว่าเป็นโอกาสเดียวที่จะพูด โอกาสเดียวที่จะแสดงให้เห็นว่าเธอมีเหตุผล เธอสูดลมหายใจลึก น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยแต่แน่วแน่ หนูต้องทำเพื่อลูกค่ะถ้าหนูรอถึงตอนนั้นทุกอย่างอาจสายเกินไปหนูไม่มีเงินไม่มีบ้านพอจะอยู่ต่อหนูต้องหาทางให้ลูกเกิดมาอย่างปลอดภัย เสียงของเธอดังก้องในห้องเงียบ เหมือนสะท้อนกลับเข้าหูของทุกคน แม้แต่หญิงสาวคนนั้นก็ชะงักเล็กน้อย รอยยิ้มลดลงเพียงเสี้ยววินาที เธอเห็นประกายในสายตาของชายสูงวัย คล้ายกำลังชั่งใจ แต่ทันใดนั้น ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง เสียงฝีเท้าหนักดังเข้ามา ชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ สวมสูทสีเข้มก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ ทุกคนในห้องหันไปมองพร้อมกัน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยอำนาจ แววตาคมกริบ เพียงแค่มองก็ทำให้บรรยากาศเปลี่ยน ราวกับอากาศถูกดูดออกไปจากห้อง เขาหยุดยืนตรงโต๊ะสัมภาษณ์ สายตาหันมามองเธอ แล้วเปลี่ยนเป็นสายตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน สายตาที่เหมือนรู้ความลับบางอย่างของเธอ นี่คือผู้สมัครใช่ไหม เสียงของเขาลึกหนักและเย็นชา ทุกคำเหมือนแรงกดมหาศาล เธอรู้สึกตัวสั่น ลมหายใจติดขัด หญิงสาวคนนั้นรีบยิ้ม ใช่ค่ะเธอก็มาสมัครตำแหน่งเดียวกับฉัน ชายหนุ่มคนนั้นเหลือบมองเธอ แล้วหันไปมองแฟ้มเอกสารบนโต๊ะ เขาหยิบขึ้นมา พลิกอ่านอย่างรวดเร็ว ริมฝีปากขยับยกยิ้มจางๆ บรรยากาศในห้องหนักขึ้นเรื่อยๆ ทุกสายตาจับจ้องที่เธอ ลูกในท้องดิ้นแรงราวกับไม่สบายใจ หัวใจเธอเต้นถี่รัว และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติ ชายคนนี้ไม่ใช่แค่ผู้บริหารธรรมดา แต่เหมือนเขารู้จักชื่อเธอ รู้จักเรื่องราวของเธอ ก่อนที่เธอจะก้าวเข้ามาในห้องนี้เสียอีก ชายในสูทสีเข้มยังคงยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะ สายตาคมจ้องมาที่เธออย่างไม่กระพริบ ความเงียบภายในห้องหนักอึ้งจนเหมือนอากาศขาดหาย เธอนั่งนิ่ง มือที่กอดแฟ้มแน่นเริ่มชา หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เขาพลิกแฟ้มประวัติช้าๆ เสียงกระดาษเสียดสีกันดังในความเงียบ ทุกครั้งที่เขาหยุดสายตา เธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุเข้าไปในอดีต ราวกับเขารู้ทุกเรื่อง แม้แต่ความลับที่เธอไม่เคยบอกใคร หญิงสาวคนนั้นรีบก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าส้นสูงกระแทกพื้นดังถี่ เธอยื่นแฟ้มงานของตัวเองให้เขา รอยยิ้มหวานฉาบนใบหน้า นี่คือประวัติของดิฉันข้าหวังว่าท่านจะสนใจ เขารับแฟ้มมาแต่เพียงวางลงบนโต๊ะ ไม่ได้เปิดดู สายตายังคงจับจ้องที่เธอ หญิงสาวคนนั้นชะงักเล็กน้อย รอยยิ้มหวั่นไหวไปชั่วขณะ เธอหายใจติดขัด ท้องเริ่มปวดหน่วงมากขึ้น เธอก้มลงประคองท้อง ในใจภาวนาไม่ให้เกิดอะไรผิดปกติในเวลานี้ คุณเชื่อ เขาเอ่ยช้าๆพลางกวาดตามองประวัติ เสียงทุ้มหนักเหมือนระฆังดังในหู ใช่หรือไม่ว่าคุณเคยทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่งแถวคลองเตย เธอชะงัก ริมฝีปากสั่น ใช่ค่ะ เสียงออกมาเบาแทบกระซิบ เขายกยิ้มบาง แต่แววตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธออ่านไม่ออก ผมรู้จักคนที่นั่นดี เขาวางแฟ้มลงบนโต๊ะ และผมก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ความเงียบถามลงอีกครั้ง เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน ความทรงจำเก่าๆพุ่งกลับมา วันที่หัวหน้าที่ทำงานเก่ากล่าวหาว่าเธอทำผิด วันที่เธอต้องลาออกทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิด วันที่เธอถูกใส่ร้ายเพียงเพราะไม่ยอมอ่อนข้อ เธอกัดริมฝีปาก เสียงหัวใจดังอยู่ในหู หญิงสาวคนนั้นยิ้มเยาะ เหมือนทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องตลก แต่ชายในสูทกลับไม่ได้หัวเราะ เขายกมือแตะโต๊ะเบาๆ เสียงดังแผ่วๆกลับก้องสะท้อนในใจเธอ คุณยังยืนหยัดอยู่ได้ ทั้งที่ถูกทำลายมาหลายครั้ง เขาหยุดพูด แววตาคมดุหันไปมองหญิงสาวคนนั้นเพียงเสี้ยววินาที ราวกับกำลังเตือนเธอให้อยู่เงียบๆ เธอรู้สึกเหมือนลมหายใจกลับคืนมา แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความกดดัน เธอไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินชะตาของเธออย่างไร ชายสูงวัยในคณะกรรมการกระแอมเบาๆ พยายามดึงบรรยากาศกลับมา เรามาสัมภาษณ์ต่อเถอะครับเวลาใกล้หมดแล้ว เขาพยักหน้า แล้วก้าวไปนั่งบนเก้าอี้หัวโต๊ะ ทุกคนในห้องขยับตัวตาม บรรยากาศเปลี่ยนไปทันที เหมือนเขาคือคนที่มีอำนาจสูงสุดในที่นี้ เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่สนามประลอง สนามที่มีทั้งศัตรูและผู้ตัดสิน และเธอไม่สามารถถอยได้อีกแล้ว หญิงฝ่ายบุคคลเปิดเอกสารขึ้นอีกครั้ง เสียงของเธอเรียบเรื่อย แต่ทุกคำถามเหมือนคมมีดที่บังคับให้เธอต้องเปลือยความจริง คุณพร้อมรับผิดชอบงานหนักจริงหรือไม่ ทั้งที่กำลังท้องใกล้คลอด คุณมีแผนอย่างไรหากต้องหยุดงานฉุกเฉิน คุณจะจัดการอย่างไรกับภาระส่วนตัวและงานที่ต้องรับผิดชอบพร้อมกัน คำถามรัวใส่เข้ามาเหมือนฝนตกหนัก เธอพยายามตอบทีละข้อ เสียงสั่นเล็กน้อยแต่พยายามมั่นคง ทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยความจริง เต็มไปด้วยความตั้งใจ แม้แต่หยดน้ำตาที่ค้างอยู่ในตาก็ไม่ยอมปล่อยให้ไหลออกมา แต่ในทุกการตอบ เธอสัมผัสได้ถึงรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้น ยิ้มที่บอกชัดว่า เธอไม่มีทางได้งานนี้ เวลาผ่านไปช้าๆ เหมือนเข็มนาฬิกาเดินช้ากว่าปกติ เธอเหนื่อย ร่างกายเหมือนจะล้ม แต่ใจยังคงฝืนยืนหยัด จนกระทั่งเสียงของชายในสูทดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่ก้องและหนักแน่น พอแล้ว ทุกคนเงียบ เขาพิงเก้าอี้ สายตายังคงจ้องเธอ ริมฝีปากขยับช้าๆ ผมอยากถามคุณเพียงคำถามเดียว หัวใจเธอเต้นแรง สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอ ห้องเงียบจนได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของเธอเอง เขาเอียงตัวไปข้างหน้า สายตาคมกริบ คุณยังเชื่อหรือไม่ว่าโลกนี้จะให้โอกาสกับคุณ คำถามนั้นเหมือนเสียงฟ้าผ่า เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอก น้ำตาคลอเต็มดวงตา แต่เธอกัดฟัน เสียงสั่นเล็กน้อยแต่หนักแน่น หนูเชื่อข้าพระถ้าไม่เชื่อหนูก็จะไม่มีแรงพอที่จะอยู่ตรงนี้ ห้องทั้งห้องเงียบลง ทุกคู่ตามองมาที่เธอ แม้แต่หญิงสาวคนนั้นก็ชะงัก รอยยิ้มเย้ยหยันเลือนหายไปชั่วขณะ ชายในสูทไม่พูดอะไรต่อ เพียงพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนเอนตัวพิงเก้าอี้ ดวงตายังคงจ้องเธอ แต่ครั้งนี้สายตาไม่ได้เย็นชาเหมือนก่อน เธอหายใจแรง หัวใจเต้นถี่ รู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านพายุลูกใหญ่ แต่เธอยังไม่รู้ว่าเรื่องราวจะพาไปทางไหน แล้วทันใดนั้น ท้องเธอก็ปวดหน่วงแรงขึ้น คล้ายมีบางสิ่งกำลังเริ่มต้นภายในร่างกาย เธอกัดฟันแน่น พยายามไม่แสดงอาการออกมา แต่เหงื่อเย็นซึมออกมาตามขมับ หญิงสาวคนนั้นเหลือบมอง รอยยิ้มกลับมาบนใบหน้า เหมือนเธอรอคอยช่วงเวลานี้ รอให้เธอล้มลงตรงหน้าทุกคน เธอกอดแฟ้มเอกสารแน่น นั่งตัวตรง พยายามปกปิดความเจ็บ แต่ความปวดร้าวแผ่ซ่านจนยากจะซ่อน ชายในสูทหรี่ตาลง เหมือนจับได้ถึงบางอย่าง สายตาคมดุเหมือนกดดันเข้าไปในใจเธอ และในวินาทีนั้น เสียงนาฬิกาบนผนังก็ดังขึ้นหนักหน่วง ติ๊กตอก ติ๊กตอก เหมือนทุกวินาทีคือการนับถอยหลัง สู่บางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงนาฬิกายังคงดังเป็นจังหวะ ความปวดหน่วงในท้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอกัดฟันพยายามไม่ให้ใครสังเกต แต่แล้วร่างกายก็สั่นสะท้านจนไม่อาจซ่อนอีกต่อไป หญิงสาวคนนั้นหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มเย้ยหยันเต็มใบหน้า เหมือนรอคอยช่วงเวลาที่เธอล้มลงต่อหน้าทุกคน แต่ก่อนที่เสียงหัวเราะนั้นจะกลายเป็นจริง ชายในสูทลุกขึ้นยืน สายตาคมกริบหันไปจ้อง หยุดตรงนั้น น้ำเสียงหนักแน่นและก้องสะท้อน หญิงสาวชะงะ ริมฝีปากแข็งค้าง รอยยิ้มเลือนหายไปทันที เขาก้าวเข้ามาใกล้เธอ ก้มลงเล็กน้อย เสียงของเขานุ่มลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณปวดใช่ไหม เธอกัดฟัน น้ำตาคลอเบ้า พยักหน้าเพียงเล็กน้อย ไม่กล้าพูดออกมา เขาหันไปสั่งพนักงาน เรียกรถพยาบาลทันที ทุกคนในห้องแตกตื่น หญิงฝ่ายบุคคลรีบลุกขึ้น ชายสูงวัยเดินเข้ามาประคองเธอ บรรยากาศกดดันกลายเป็นความเร่งรีบ เธอหายใจแรง แต่ภายในใจกลับอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความช่วยเหลือเท่านั้น แต่เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อย ก็ยังมีใครบางคนมองเห็นคุณค่าของเธอ เสียงไซเรนดังจากภายนอกตึก เธอถูกพาออกไปอย่างระมัดระวัง ผู้คนในโถงสำนักงานต่างหลีกทาง สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความสงสาร และบางคู่เต็มไปด้วยความเคารพ ก่อนประตูลิฟต์จะปิด เธอหันไปเห็นหญิงสาวคนนั้นยืนตัวแข็ง ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว แต่กลับไร้อำนาจใดๆ เธอกอดท้องแน่น น้ำตาไหลออกมาในที่สุด ไม่ใช่เพราะความเจ็บเพียงอย่างเดียว แต่เพราะหัวใจที่หนักอึ้งมาตลอด เริ่มเบาลง ภายในรถพยาบาล เสียงเครื่องวัดชีพจรดังสม่ำเสมอ พยาบาลบอกว่าเธอต้องพัก ทุกอย่างยังปลอดภัย ลูกในท้องยังแข็งแรง เธอหลับตา น้ำตาอุ่นไหลอาบแก้ม และในความมืดนั้น เสียงหัวใจลูกในครรภ์ดังประสาน เหมือนเสียงแห่งความหวัง ภาพสุดท้ายที่เธอนึกถึง คือห้องสัมภาษณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดัน ชายในสูทที่ยืนขึ้นเพื่อปกป้องเธอ และสายตาที่เขามองมา สายตาที่ไม่ใช่การตัดสิน แต่คือการยืนยันว่าเธอยังมีค่า กรุงเทพยามเย็น แสงแดดส่องลอดหน้าต่างรถพยาบาล ทาบลงบนใบหน้าของเธอ อุ่นไหวเหมือนแสงใหม่ที่กำลังเริ่มต้น และเธอรู้แล้วว่า ถึงแม้โลกจะโหดร้ายเพียงใด เธอก็ยังคงมีพลังจะยืนหยัด เพื่อรอวันใหม่ที่จะมาถึง พร้อมลูกน้อยในครรภ์ที่เป็นทั้งแรงใจและความหมายของชีวิต ข้อความปิดท้ายสำหรับผู้ฟัง เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้อาจสะท้อนให้เราเห็นว่าชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไปบางครั้งความเจ็บปวดและการสูญเสียก็เข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวแต่ในความมืดมิดนั้นเรายังสามารถมองเห็นประกายแห่งความหวังได้เสมอความเข้มแข็งไม่ได้หมายถึงการไม่ร้องไห้แต่คือการก้าวเดินต่อไปทั้งน้ำตาเพื่อสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตสำหรับเธอคือลูกน้อย ที่เป็นแรงใจและความหมายของการมีอยู่จริง และสำหรับเราแต่ละคนก็อาจมีสิ่งล้ำค่าที่ทำให้เรายืนหยัดได้เช่นกันอย่าลืมว่าไม่มีใครไร้ค่าและทุกการก้าวเดินมีความหมายเสมอ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังเรื่องราวจนจบค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ที่จะมาสะกิดหัวใจทุกคนอีกครั้งนะคะ